ที่เห็นอยู่นี้คือซากสถูปโบราณ อายุกว่า 1,500 ปี สมัยทวาราวดี ที่ยังจมฝังอยู่ใต้เนินดิน ยังไม่มีการขุดค้นใดๆ ที่วัดโคกเก่า อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สถูปแห่งนี้ปรากฏเป็นสถูปขนาดใหญ่ ที่มีการพังทลายลง หรือประมาณฐาน และจมฝังอยู่ใต้เนินดินมาเป็นเวลาช้านาน หากเมื่อมีการขุดค้นเปิดหน้าดินขึ้นมาแล้ว คงปรากฏซากสถูปขนาดใหญ่ให้เห็น บริเวณเนินดินนี้ได้ปรากฏการขุดค้นหาสมบัติของโจรในอดีตอยู่มากมาย และบริเวณเนินดินแห่งนี้ยังปรากฏอิฐโบราณสมัยทวาราวดี ที่ใช้ในการก่อสร้างสถูปแห่งนี้ปรากฏให้เห็นอยู่มากมาย สถูปโบราณพันปีแห่งนี้ ได้ถูกฝังอยู่ใต้เนินดิน ที่รกร้างเป็นป่ามาเป็นเวลาช้านาน กลางท้องนาที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี